ครับพี่น้องครับโอ้สวัสดีครับพี่น้องครับทุกท่านครับ ทันสมัยมากครับพี่น้องครับเครื่องเจาะบาดาลครับเนี่ยพี่น้องครับรุ่นใหม่ล่าสุดครับ
ไม่เกียร์ไม่ชี้ไม่ชี้
ออกแบบออกแบบโดย ทีมช่าง ยางตลาดครับนี่พี่น้องครับเจาะน้ำครับ
พอแล้ว
รับประกันได้น้ำครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่ อันนี้เป็นเสียมที่ยี่สิบเอ็ดเมตรแล้วครับนี่พี่น้องครับ เดี๋ยวต้องล้างหูเบิ่งครับว่าได้น้ำแห้งขนาดไหนนะครับพี่น้องครับ นะครับ
นอนอะไรไปบ้าง นอนอะไรไปบ้าง
พี่น้องครับหลังจากที่เจาะได้ยี่สิบเอ็ดเมตรแล้วครับไปกับล่างบ่อครับโดยการเป่านะครับเป่าลมลงนะครับ
แต่ยังไม่ล่ะ
เดี๋ยวจะเมตรแล้วสร้างประมาณจะเมตรแล้วสักเสียมแล้ว ไม่ได้ยิน
ทางในในยังไม่ล่ะครับเนี่ยที่เป่าลงแต่ยังไม่
ยี่สิบสี่เมตรครับ
เนี่ย
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่แล้วบ่
ยี่สิบสี่เมตรแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวกำลังล่างบ่อบังครับว่าเฮาใส่หัวน้ำใหญ่เลี้ยวไปครับ นะพี่น้องครับ วันนี้ทีมช่างมาสามคนครับมีแต่คนรุ่นใหม่ครับ รุ่นใหม่เบิดพี่น้องครับแต่ว่าแพทย์เจาะโอ้สุดยอดพี่น้องทำได้ดีมากเลยครับ ออกแบบเองครับพี่น้องครับ ใช้เครื่อง ใหญ่มากครับเครื่องเกียร์ก็ใหญ่ครับ กำลังล้างบ่อครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับเมื่อนี้เขาจะมาเบิ่งครับ การเจาะบาดาลและขึ้นถังหนึ่งถังครับ ใช้ทุนเท่าไหร่ลงงบประมาณเท่าไหร่ครับเริ่มจากเจาะบาดาลพร้อมด้วย ใส่ถังเป็นลักษณะ ทำประปา น้อยประจำไร่นาครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ พี่น้องถังขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรครับ นะครับ ถังนี้ราคา อ่า ครับ นี่ครับพี่น้องครับ ในพิธีการต่อครับท่อต่างๆครับ ท่อ พี วี ซี เอาน้ำขึ้นฟ้าครับพี่น้อง ครบชุดครับพี่น้องครับ นี่ ฝาปิดท่อนะครับ แล้วก็ต่อมาพี่น้อง ต่อมาครับต่อมาอันนี้เป็น อ่า แท่นครับพี่น้องครับแท่นแท่นแบบบ้านๆครับ สร้างแท่นขึ้นไปแบบบ้านๆวัสดุตามที่ อ่า ตามที่มีครับ เหลือเศษจากหันจากนี้พี่น้องครับ เลยบ่ได้สูงครับนี่นี่ ของคุณยายน้อยครับ ต่อมานี่ครับพี่น้องครับนี่ เพิ่นเอาไปหดผักครับเพิ่นเพิ่นหดผักแล้วก็ใส่ ในบริเวณหดผักครับพี่น้องปลูกผักปลูกพืชครับ นี่ครับ มาเลยครับ ค่าเจาะนะครับค่าเจาะน้ำก็แปดพันพี่น้อง ค่าเจาะน้ำก็แปดพันอุปกรณ์ต่างๆครับบวกกับ ถังน้ำบวกกับ ท่อ พี วี ซี มาแล้วครับ ปลูกผักครับอยู่ทุ่งนาครับหดผักหดมีพี่น้อง อาเบิ่งผักครับ จะไปส่งร้านค้าบ่ น้ำดีครับเจาะลงไปสามสิบเมตรครับพี่น้องครับ อ่าไม่เค็มโอ้เจ๋วเลยครับน้ำสุดยอดไหลกันไหลดีครับ หากพี่น้องทำครับพี่น้องหากพ่อแม่พี่น้องเข้าเฮ็ดกะ ยกยกถังขึ้นสูงกว่านี้ครับสิได้น้ำแห้งกว่านี้ครับพี่น้องครับ ยิ่งสูงยิ่ง ยิ่งแรงครับถังสำหรับถังเก็บกักน้ำ เพื่อสิปล่อยลงมาใส่มาซอยครับ เจ้าของสวนครับพี่น้องครับเจาะน้ำทำประปาขนาดย่อมใช้ในครัวเรือนใช้ในสวนผักเจ้าของครับลงทุนหลายไปในพี่น้องครับร่วมทั้งจาก พุ่นพี่น้องครับจากเจาะมาครับ อ่าพี่น้องครับ เจาะครับ ค่าเจาะกับค่าซื้อท่อนี่ เท่าไหร่กับคุณยายค่าเจาะกับค่าซื้อท่อ พี วี ซี นี่ โอ้ พี่น้องครับเอาเกือบสามหมื่นครับพี่น้องครับ เกือบสามหมื่นเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาขนาดย่อมพี่น้องครับเป็น submerse ครับ submerse ขนาด เอ่อ ผมสิไล่ฟังพี่น้อง เจาะกับกันพังครับนี่กันพังขนาดท่อสี่นิ้วครับ กันพังขนาดท่อสี่นิ้วสามเส้น กับค่าเจาะครับพี่น้องเบื้องต้นเลยคือ อ่า ค่าเจาะ แปดพัน บาทค่าท่อ พี วี ซี ครับ หนึ่งพัน เก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเป็น ไล่ไปเลยครับพี่น้องครับตีเป็นหมื่นหนึ่งนะครับ ตีเป็นหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งครับ ต่อมาครับอันที่สองครับต่อมาครับ ถังถังพี่น้องถัง ชุดท่อ พี วี ซี นะครับ ก๊อกต่างๆครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับเป็น สองหมื่นเก้าพัน ครับพี่น้องครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่ครับ ความยาวของท่อเดินไปคือท่อเดินไปเป็นท่อหนึ่งนิ้วนะพี่น้องหนึ่งนิ้วครับขนาด แปดจุดห้า หนึ่งนิ้วครับ ท่อน้ำขึ้นนิ้วสองครับ นี่พี่น้องครับ อ่า submerse ครับ submerse เดี๋ยวแยก submerse ให้พ่อแม่พี่น้องฟังครับ submerse คือ แรงดัน สามพัน นะครับ สามพันห้าร้อย พี่น้องแต่เฉพาะตัว submerse สามพันห้าร้อย ครับนี่ครับ อ่ามันมีครับรุ่นรุ่นน้อยครับลงท่อสามนิ้วครับโอ้ลงท่อสี่นิ้วได้สบายพี่น้อง น้ำแห้งครับนี่ เป็นเจาะสามสิบเมตรครับนี่บ่อนี่ครับบ่อเข้มพี่น้องสุดยอดได้น้ำดีเลยครับ ขันน้ำบ่อเข้มพี่น้องครับน้ำบ่อเข้มน้ำบ่อกอยนี่หดผักงามข้าวเดียวครับ นี่พี่น้องครับมื้อนี้วันที่แปดนึงเลยครับพี่น้องครับแต่ว่าผักนี่ สัตว์ลงเลยครับถือน้ำอย่างดีครับ ต่อมาครับพี่น้องต่อน้ำมา ขนาดความยาวของระบบต่อนี่ก็ แปดท่อพัดสลอนครับ ท่อละสี่เมตรพี่น้อง นี่ต่อมาครับขึ้นมาเดินดิเดินพักผ่อนหย่อนใจครับ เพิ่นมีทางหน้าพักผ่อนหย่อนใจเพิ่นมีไฟฟ้าแล้วพี่น้อง เจ็บผักไปขายครับเดี๋ยวนี้ ร้านค้า เอ่อพอลำด่วนแม่ลำไผ่นี่สั่งผักนี่ตลอดครับเพราะว่าปลอดสารพิษอ่าพี่น้องมาซื้อเลยครับ ผักปลอดสารพิษพี่น้อง คุ้มค่า ราคาเงินเขาครับรับรองครับ ขันมีแมงจอแหน่จังหน่อยมีแมงอย่างแหน่จังหน่อยเพิ่นก็ไล่เอาเองครับ
ควันไม้
โอ้ควันไม้บ่
ร่มควันไม้
น้ำส้มควันไม้ครับเพิ่นก็ ฉีดเอาพี่น้อง บ่มีพิษดอกพี่น้องบ่มียาพิษครับ นี่พี่น้องครับนี่โอ้ยน่าซื้อเลยพี่น้องสำหรับกินเพื่อสุขภาพนี่กินผักเพื่อสุขภาพนี่ มาเลยพี่น้องครับร้านพ่อลำดวน นี่ข้างหน้าครับ ผักเห็ดเนื้อหยอกเนื้อย่างมีหมดเลยครับพี่น้องครับคุณทั้งคุณ ซี่หอมซี่บ้าน กาเจี๊ยบ อู้ฝั่งคุณก็หอมแดงหอมแบงครับทั้งหมดกับบักเกลือ บักเกลือกำลังลงอีกเป็นจำนวนจักต้นทั้งหมดเลยบักเกลือนี่ มะเขือสามสิบต้นครับ ครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องครับมือนี้ครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาดูราคาเจาะน้ำทำประปาใช้ส่วนตัวแบบมินิลงทุนเท่าไหร่ตอบเลยพี่น้องครับสามหมื่นบาทครับตัวเลขกลมๆครับ กอต่อนั่นกอต่อนี่พี่น้องโอเคครับพี่น้องครับสำหรับมือนี้ครับ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮาครับที่ เข้ามา ร่วมกัน สื่อสารเผยแพร่ต่างๆเฮาพี่น้องครับสิ่งที่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์กับเบิ่งเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับ